โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อ สอง กันต่อนะครับ ข้อ สอง water potential หรือว่าภาษาไทยมันคือชลศักย์นะครับ ชื่อโคตรจะเท่เลยนะครับ ชลก็แปลว่าน้ำนะครับ ศักย์ก็คือพลังงานศักย์นั่นเองอ่ะคือพลังงานอิสระของน้ำนะครับ ต่อหน่วยปริมาตร ซึ่งชลศักย์นะครับ จะเกี่ยวข้องกับทิศทางการเคลื่อนที่ของน้ำ โดยจะมีการเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีชลศักย์สูงนะครับ หรือว่า water potential สูง ไปยังบริเวณที่มี water potential ต่ำนะครับ ขณะที่พืชมีการลำเลียงน้ำนั้น บริเวณใดจะมีค่า water potential ที่ต่ำที่สุดนะครับ ทบทวนให้อย่างนี้นะครับ บริเวณที่มีชลศักย์สูงหรือว่า water potential สูงเนี่ยมันคือน้ำมาก ถ้าบริเวณที่มีน้ำมากนะครับ มันก็คือบริเวณที่ความเข้มข้นน้อย แล้วก็บริเวณที่มี water potential ต่ำหรือว่าชลศักย์ต่ำเนี่ยมันคือ water potential ต่ำหรือว่าน้ำอ่าน้ำน้อยนะครับ แล้วก็ความเข้มข้นสูงนะครับ ความข้นสูงก็คือมันมีตัวสารเนี่ยมากใช่ไหมครับ คราวนี้เขาถามว่าบริเวณใดที่มีค่า water potential ต่ำที่สุด water potential นะครับ จะเป็นการเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำมากไปน้ำน้อย เพราะฉะนั้นจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่สูงนะครับ ไปบริเวณที่ต่ำ บริเวณไหนที่น้ำมากที่สุดครับ น้ำมากสุด ก็จะเป็นในดินใช่ไหมครับ พืชก็จะลำเลียงเข้าสู่รากลำต้นนะครับ ขึ้นไปที่ใบ แล้วก็ไปสู่บริเวณที่น้ำน้อยที่สุด ก็จะเป็นบริเวณอากาศนะครับ ทำไมอากาศถึงน้ำน้อย ก็เพราะว่ามันจะต้องอามีความแตกต่างกันของ water potential หรือว่าน้ำใช่ไหมครับ ถ้าน้ำภายนอกมันมาก มันก็คายน้ำออกไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน้ำในดินจะมากที่สุดรองลงมาน้อยที่สุดก็คือน้ำในอากาศนะครับ มันจะสามารถลำเลียงจากดินออกไปสู่อากาศได้นั่นเองนะครับ ข้อ สอง จึงตอบ ห้า นะครับ